สวัสดีค่ะ ช่องยายรุพาเพลินค่ะ วันนี้สิพาไป ปล่อยงัว ปล่อยควาย พูน เคิงทง หน้าก็แห้งแห้ง แห้งแล้งคัก สาวฝ้าย ฝ้าย นี่ชื่อสาวฝ้าย สาวฝ้าย สาวฝ้าย เฮ้ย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  นอนตมไป นอนตมไป นี่แม่สาวฝ้าย แม่สาวฝ้าย เลาชื่อวึง ควายจั่งใดจั่งชื่อวึง แห้งคักคัก บ่มีหญ้า หญ้าตายเบิดแล้ว บ่มีหญ้าให้ เล็มแล้ว วัวควายก็บ่เป็นราคา เกี้ยว เกี้ยว โตเกียว โตเกียว จักชื่อเจ้าของอยู่ตั่ว โตเกียว สุดหล่อ โตเกียวสุดหล่อ เกียวสุดหล่อ ได้สามเดือนแล้ว อุ๊ย พอบ่ กุมภา มีนา เมษา โอ๊ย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 สิมาซนกันติ อย่ามาหยอกอย่ามาหยอกอย่ามาหยอก โตเกียว นี่พี่สาว โตเกียว นี่แม่โตเกียว แม่โตเกียว อันนี้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่โตเกียว